ผมเคยแนะนำว่า จิกซอว์ในประเทศไทยแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด มีกี่ระวาง มีด้วยกัน แปดร้อยสามสิบ ระวาง ที่คุณเห็นตรงหน้านี้เป็น จิกซอว์ของแผนที่ประเทศไทย ทั้งประเทศ แปดร้อยสามสิบ ระวาง โดยจะมีเลข ระวาง กำกับ เช่น สี่เก้าสี่เก้า ยกตัวอย่าง สี่เก้าสี่เก้า นะครับ ตัวอย่างตรงนี้ กิ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวง ห้าศูนย์สี่เก้า ห้าหนึ่งสี่เก้า ใน สี่เก้าสี่เก้า นี่ก็จะมี สี่เก้าสี่เก้าหนึ่ง ทับอำเภอแม่สาย สี่เก้าสี่เก้าสอง ทับอำเภอแม่จัน สี่เก้าสี่เก้าสาม ทับอำเภอดอยแม่สลอง สี่เก้าสี่เก้าสี่ ทับอำเภอ หัวแม่คำบ้านปางหนุน เรามาดูทางอีสานบ้าง ทางอีสานก็จะมีว่า อำเภอน้ำยืนนะครับ ยกตัวอย่างอำเภอน้ำยืน ที่มีปัญหาชายแดนบริเวณช่องบก นี่ คือหมายเลขระวางที่ หกศูนย์สามเจ็ดสี่ หกศูนย์สามเจ็ดสาม บ้านนาจรวย หกศูนย์สามเจ็ดสอง บ้านหนองแสง หกศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง บ้านโป่งแดง ยกตัวอย่างต่อไป จาก หกสิบเนี่ยมาทางเนี้ยเป็นห้าเก้านะครับ มาทางซ้ายทางตะวันตก ทางซ้ายของด้ามขวานทอง มองออกไหม นี่คือภาพแผนที่ประเทศไทย เราจะไปทางตะวันตกกัน สตาร์ทที่อำเภอน้ำยืนบ้านโนนยางบ้านภูมิชลอน บ้านภูดินพัดบ้านแก้ไขช่อง ช่องสงำ บ้านจลัดกิ่งอำเภอกาบเชิงบ้านแมงมุดบ้านกวด กวดใต้อำเภอตาพยากิ่งอำเภอโคกบ้านแก้วเพชรพลอยอรัญญประเทศ ยาวลงมา ถึงโป่งน้ำร้อน นะครับ สังเกตว่าตัวเลขจะรันที่ หกสิบถ้าเราจะไล่ไปทางซ้ายทางชายแดนไทยนะครับ เนี่ยฮะหกสิบ หกสิบแล้วก็ต้องเป็นอะไรครับห้าเก้าไหม ห้าเก้านะครับ ไปทางซ้ายเลขก็จะลดลง ทีนี้ ที่อยากให้พิจารณาเวลาต่อแผนที่ ในพวกมันเองนะครับ บริเวณน้ำยืนเนี่ยเรียกว่าหกศูนย์สามเจ็ดใช่ไหมนั่นหมายถึงว่าหกศูนย์สามเจ็ดคือมีสี่ช่อง เป็นจิกซอว์ เป็นเหมือนเหมือนพี่น้อง พวกเดียวกัน แบ่งเป็นสี่ นะ ชิ้นที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ชิ้นที่สองอยู่ตรงเนี้ย สามอยู่ตรงเนี้ย สี่อยู่ตรงเนี้ย อ่าแก้ไขหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย สองอยู่ตรงนี้ สามอยู่ตรงนี้สี่อยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวลอง เขียนติดไว้เลย นะครับ นี่เป็นสองนะครับ นี่เป็นหนึ่ง แต่อย่าถามผมครับว่าทำไมมันรันอย่างนี้ มันมาอย่างนี้ครับ หนึ่งแล้วมาสองที่ตรงเนี้ย สองแล้วไปสามตรงเนี้ย สี่มาอย่างเงี้ย กลับมาหนึ่งตรงเนี้ย ซึ่งผมเองก็ ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลกลใดถึงรันแบบนี้เหมือนกัน แต่ประเด็นอยู่ที่ คุณจะต้องต่อแผนที่เป็น นะ คุณอยู่น้ำยืน ข้าศึกอยู่ทางซ้ายเกินพื้นที่ปฏิบัติการหกศูนย์สามเจ็ดสี่ คุณดูตารางนี่แล้วเป็นห้าเก้าสามเจ็ด หรือถ้าไม่ได้ดูตารางคุณก็ต้องเดาได้ว่า ถอยไปทางซ้ายทางตะวันตกเลขมันจะลดจากหกสิบลงไปหนึ่งเหลือห้าเก้า ส่วนสามเจ็ดนี่คงเดิม นะครับเพราะว่า เป็นเส้นนอน เส้นนอนที่สามแปดสังเกตไหม ก็ มีเพียงเท่านี้ครับในการต่อแผนที่ อ่ะอีกนิดนึงแก้ไข จะให้ดูตัวอย่าง ว่า มันรันจริงไหมตามที่ผมว่า แบบเมื่อกี้นี้ นะครับ นี่เป็นอำเภอน้ำยืนหกศูนย์สามเจ็ดสี่ หกศูนย์สามเจ็ดสาม หกศูนย์สามเจ็ดสอง หกศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง ลองดูอีกทีนะครับว่ามันรันยังไงที่แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นจะระบุไว้ชัด นะครับ หกศูนย์สามเจ็ดสี่ แล้วมีกรอบดำๆเนี่ย ว่าคุณอยู่ในช่องนี้นะ นี่คือบริเวณของคุณ ถ้าคุณจะดูพี่น้องของเขาตระกูลหกศูนย์สามเจ็ด ก็จะมีหกศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์สามเจ็ดสอง หกศูนย์สามเจ็ดสาม หกศูนย์สามเจ็ดสี่ นี่คือพี่น้องของเขา แต่ถ้ากรณีคุณจะต่อแผนที่ไปทางซ้าย ก็ต้องเป็นห้าเก้าสามเจ็ดหนึ่ง มาดูกันว่า มันจะใช่ห้าเก้าสามเจ็ดหนึ่งหรือไม่ นี่นะครับ ห้าเก้าสามเจ็ดใช่ไม่ใช่ ห้าเก้าสามเจ็ดหนึ่งเห็นไหมติดกับอำเภอน้ำยืน ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้าคือ หกศูนย์สามเจ็ดมันติดกัน การจะดู ระวางอื่นๆทั่วไทย คุณก็ มาเลือกพื้นที่ปฏิบัติการเอาตามเว็บไซต์ที่เห็นด้านบน นะครับ สามารถ หยิบใช้แผนที่ ตามบ้านภูมิลำเนาของตัวเองได้ สำหรับวันนี้ก็ จะเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ